I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet. With you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day. For you I'd give my life away. Never leave me, never let me go. My summer love, been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. My love is forever yours. Forever yours, my love is forever yours.
ครับแม่ครัวกำลังแกะกุ้งนะครับ เราไม่ได้ไปพม่าเราก็ย่างกุ้งได้นะครับ ครับ โชว์หน่อยมดโชว์หน่อย โชว์หน่อย ครับ เราย่างกุ้งนะโอ้มีคนแกะกุ้งให้ด้วย โอ้กุ้งแกะแล้วนะครับโห น่าทานมาก อ้าวมี นะครับ มีเวลานะครับวันนี้เรามาถึงประมาณเกือบ5 โมง ว้าวนะครับมีเมนูแล้วก็นี่ครับหุงข้าวอะ ประหยัดแก๊สนะครับเรา ใช้เตาถ่านนะฮะ มีเวลานะมาถึง5 โมงเย็นก็ เมนูปิ้งย่างนะครับ แล้วก็สั่งร้านสวัสดิการนะครับ ก็ ผัดฉ่าทะเล นะครับเดี๋ยวรอข้าวสุกนะครับ ใกล้สุกแล้ว ว้าว ข้าวสุกแล้วครับ ข้าวสุกแล้ว ก็ ปิด เดินทางต่ออีกประมาณ 500 กิโลครับ
โมเมนต์ที่ต้องฮึบสูดหายใจลึกๆ แล้วดื่มแบรนด์พัดลมฮาตาริ ลมเย็นโดนใจ ร้อนแค่ไหนก็เอาอยู่ New Honda City eHEV Goodyear Cargo Max ใหม่ แบรนด์รังนกแท้สูตรถั่งเช่าสีทอง เครื่องสำอางเทลมีแป้งเทลมี Two Ways
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในบ้านนะครับ นครศรีธรรมราชนะครับ ชมบ้านแม่นะครับ เมื่อวานฝนตกหนักนะครับ ตกทั้งวันนะครับ ตกหยุดตกหยุดนะครับ เช้าเช้ามาก็ นี่ครับ บรรยากาศที่บ้านนะครับ ต้นไม้เยอะมากดอกไม้ นะครับ แม่ปลูกไว้ โอ้เป็นซุ้มนะครับ เป็นซุ้มดอกไม้นะครับ โอ้เหมือนอยู่ในป่าเลยนะครับ มะนาว เมื่อวานเก็บพริกนะครับ พริกอ่อนนะครับไปทำน้ำพริก ทำผัดชานะครับผัดชาทะเลวันนี้เดี๋ยวจะทำผัดชาทะเลนะครับ เยอะมากครับ พริกอ่อนนะครับ เต็มต้นเลยครับเต็มต้นเลย โอ้ต้นนี้ก็มี ในสวน โอ้ อันนี้ ทานได้นะครับ ดอกข่า นะครับลูกข่า ทานได้ครับทานน้ำพริกได้ นะครับ นี่เราอยู่ในป่ามังคุดนะครับ แม่เลี้ยงไก่ไว้ครับ มังคุดนะฮะนี่ฮะมังคุด เพิ่งเริ่มนะครับเพิ่งเริ่มเป็น ออกดอกแล้ว นะครับ นี่ครับ ขั้วละ1ลูก นะครับ โอ้ต้นนี้ดกนะครับ ข้อไก่ นะครับ
ไม่ก็อยากตี
นี่ครับแม่มาเลี้ยงไก่ครับ
แรง20ตัวแรงไปกินนิด
นี่แม่ครับแม่ครับ ถ่ายวิดีโอกับแม่นะครับเดี๋ยวไปทำ ลง เป็นวิดีโอนะครับเป็นวิดีโอลง YouTube นะครับ ส่วนตัว
นี่ตัวนี้
<laughs> ไม่มีใครดูเลยครับดูเล่นคนเดียวครอบครัวนะครับ
นี่เป็น หาตัวของแม่มากินเม็ด
เนี่ย ก็ไก่นะครับเลี้ยงได้ไข่ทุกวันนะวันละฟองสองฟอง
ต้องก็นะ
วันละฟองเก็บไว้ก็ในตู้เย็นนะครับแม่เก็บไว้เป็นสิบสิบลูกแล้ว เดี๋ยวให้ดูไข่สักหน่อย
นี่มันใกล้ตีนี่ตาชานี่
นี่
มองไม่ใช่ตี <laughs> ชาไม่ใช่
โอ
ยัง้ไม่ใช่ตี
จะดูไข่สักหน่อยไม่โชว์เลย
ยังไม่ใช่ที ใกล้ชงใบอยู่
โอ้วันนี้ไม่ไข่นะครับ ปกติไข่ทุกวัน
โอ้เนี่ยใต้
ไหนไหน
ส่งรู้เลย มันไม่เคยเคยแค่
อ้าว เจอแล้วนะครับ
ให้ส่งรู้เลย
ไข่ได้2 ฟองนะครับ
โอ้เสียงปืนมันบางต้นดอก
นะครับ
ตอนนี้ มันอยู่ไม่
ก็ นะครับไม่ได้ กลับบ้านบ่อยนะครับ ไม่ได้กลับบ้านบ่อยก็ ถ่ายกับแม่หน่อยนะครับ ถ่ายกับแม่หน่อย นะครับ เดี๋ยวส่งมาให้แม่ดู
ต้นหนาวดกนี่เดียวตายเดียว
มะนาวยังไม่ได้ถ่ายแม่
หนาวดกยังไงดก ตรงนี้ดกเปเลย
โอ้โห
กินไม่ตึกเลยกิน
มะนาว
ไม่
บ้านแม่นะครับ ผมเก็บไป 4-5 ลูกละ โอ้โหดกนะครับ ดกมากนะครับ
อย่างดกช่วงนี้ดอกดกต่างลูก
นี่
ลูกยังไม่โต
ดกนะครับ มีอยู่ 4-5 ต้นนี้ก็ กินไม่หวาดไม่ไหว อยู่ข้างนอกนั่นอีก 4-5 ต้นข้างในนี่อีก 4-5 ต้น
ตักเลยขนมจีน
อืม
แกงเขียวหวาน
ไม่เปิดหน้า
ลูกไปเลยเอาช้อนออก ช้อนออก
มีละเส้นหมี่ได้สั่งไหม
ยัง
สั่งเส้นหมี่
เดี๋ยว
ซอเว ฮะซอเว
เดี๋ยวกัน เป็นน้อยนะ
อืม
ดอก พิกุลเหรอ
ไม่ ทำไม
ได้
Let the good vibes get a lot stronger. Let the good vibes get a lot stronger. Let the good vibes get a lot stronger. Let the good vibes get a lot stronger.
Let the good vibe.
เพลงน่าฟังมากเลย
คือ ชอบนะพี่มันไม่วุ่นวายนะ
เพลงน่าฟังมาก
ถึงจะมีคนเยอะมีร้าน
แต่เราเป็นส่วนตัวนะ
มีร้านอาหารแต่ก็ ไม่วุ่นวายเออ
คลาสสิก เขาก็ร้องเพลงเลยเมื่อกี้เพลงเพราะมาก